Unknown 9 Awakening กลายเป็นอีกหนึ่งเกมคว่ำเส้นสังเวยให้กับ <sighs> ไอเด็กหวาน สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะขอต้อนรับเข้าสู่ padzang Channel เมื่อนานมาแล้วที่ข้าพเจ้าเคยไลฟ์เกี่ยวกับว่าเกมหลาย ๆ เกมนั้นเจ๊งเจ๊งแบบไม่เป็นท่าเพราะด้วยอะไร เพราะด้วยจากความ woke ของบริษัทเจ้าเจ้าหนึ่งที่เพิ่มความ woke เข้าไปกับเกมต่างๆ จนทำให้เกมเหล่านั้น พังยับ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีเกมอะไรบ้าง มี Concord Dustborn Star Wars Outlaw และอีกทั้งในส่วนของ Assassin's Creed Shadow ที่ไม่รู้ดวงชะตาเลยเร็วๆนี้ว่าถ้าออกมาแล้วมันจะเป็นคว่ำในคว่ำขนาดไหนนะฮะ แต่ว่าเมื่อล่าสุดนี้จะบอกว่ามีอีกหนึ่งเกมที่สังเวยไปแล้วเรียบร้อยถึงแม้ว่าเกมนี้ปล่อยออกมาได้ 2 วัน แต่ก็เจ๊งไม่เป็นท่านะฮะ นั่นก็คือเกม unknown 9 awakening หลายๆคนอาจจะแบบ พี่ฮะ มันคือเกมอะไร บอกตามตรงว่าข้าพเจ้านั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คือด้วยความที่ว่า unknown 9 awakening เนี่ยมันเป็นหนึ่งเกมที่เอาไว้สำหรับขยายจักรวาลของซีรีส์ unknown 9 โดยเฉพาะ ซึ่งบอกตามตรงว่าซีรีส์ unknown 9 นั้นมันจะเป็นซีรีส์ที่เป็นซีรีส์แฟนตาซีในเรื่องของการผจญภัยในโลกคู่ขนานนะฮะ ซึ่งบอกตามตรงว่า ไม่เคยอ่านเหมือนกัน แต่ที่เราต้องหยิบยกเรื่องนี้มา เพราะเนื่องจากว่าเกมนี้เจ๊งไม่เป็นท่าและผู้ที่อยู่เบื้องหลังแห่งความล้มเหลวของเกมนี้ก็คือ ไอเด็กหวานนั่นเองอะ Sweet Baby นั่นเองฮัลโหลโอ้โห my god ยังตามราวีไม่เลิกนะฮะ คือก่อนหน้านี้ก็เราก็ได้เห็นตัวอย่างเกมที่เจ๊งยับไม่เป็นท่าไม่อาจฟื้นคืนกลับมาได้นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าหลายๆเกมที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Sweet Baby Inc นั้นบอกตามตรงว่าไม่มีใคร อยากเล่นเลยแม้แต่เกมเดียวนะฮะ จนถึงปัจจุบันตอนนี้หลายๆ บริษัทหลายๆ องค์กรเนี่ยเขาก็เริ่มยี้กับเด็กหวานเต็มทนแล้วนะฮะ หลังจากที่ทางเด็กหวานนั้นได้ประกาศเจตนารมณ์ของตัวเองแล้วว่าจะทำลายวงการเกมให้พังพินาศเป็นหน้ากองนะ ซึ่งจะบอกว่า มันแอบทำสำเร็จระดับหนึ่งแล้วด้วย เด็กหวานก็กำลังทำตามแผนของตัวเองอยู่แบบแทรกแซงไปเรื่อยๆทำให้เราฝังใจและประสาทหลอนกันไปตามๆกัน ซึ่งมันก็ทำสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้เวลาเกมอะไรออกมาใหม่ปุ๊บ ทุกคนก็จะถาม developer ว่า พี่ฮะพี่ฮะ เกมนี้ woke ไหมฮะ เป็นคำถามที่แบบต้อง basic ก่อนนะคือเราอาจจะไม่ได้ถามว่าเกมนี้สนุกหรือเปล่า แต่อาจจะถามว่าเกมนี้ woke ไหมพี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่แบบ มันหลอนจริงๆนะฮะ หลายๆคนเลย โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวกันต่อนะฮะ ข่าวมาเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมนะ เขาก็จั่วหัวข้อว่า unknown 9 awakening ยอดผู้เล่นสูงสุด นับจากวันที่ปล่อยเกมอยู่ที่ 285 โอ้ my god หนักกว่าเกมก่อนหน้านี้อีกคุณผู้ชมนะนี่คือยอดสูงสุดแล้วนะคือ 285 นะก็คือพูดง่ายๆว่าเกมปล่อยออกมาปุ๊บ นี่คือพุ่งแล้วนะหลังจากนั้นก็ ดิ่งลงเหวเลยจ้ะ Unknown 9 Awakening พัฒนาโดย Reflector Entertainment และจัดจำหน่ายโดย Bandai Namco มียอดผู้เล่นสูงสุดนับจากวันปล่อยตัว 285 คนใน Steam นะฮะ อันนี้คือข้อมูลมาจาก Steam DB นะฮะ โอ้โห my god หลังจากเกมปล่อยได้ไม่นานนั้นก็ได้รับคะแนนรีวิวเพียงแค่ 62 คะแนนจาก 100 คะแนนจากเว็บไซต์ Metacritic นะฮะ แล้วก็ได้รับ mostly negative นะฮะ แปลว่าอะไร แง่ลบอย่างมาก นะ อย่างมาก ๆ เลยใน Steam นะ และสิ่งที่แย่กว่านั้นนะฮะ ก็คือในรีวิวใน Steam เนี่ย ก็คือพวกเราผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เขามารีวิวเนี่ย เขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะได้รับเกมฟรีจากโปรโมชั่นของ AMD ถึงขั้นแจกเกมฟรีอย่างนี้เลยเหรอฮัลโหลด้วยกันนะ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างรีวิวอันหนึงก็แบบ ว้าว ก็ว้าวนะ ฉันได้เกมนี้มาแบบฟรีๆจากการซื้อการ์ดจอค่าย AMD มา ถึงอย่างนั้น ฉันก็อยากจะ refund เกมนี้ทิ้งด้วยซ้ำไปคือแบบ oh my god คือมันแย่ขนาดไหนคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าคุณจะได้เกมฟรีมาจากการซื้อการ์ดจอค่าย AMD มาเนี่ย พอเล่นแล้วปุ๊บแบบพี่ฮะ refund ทิ้งได้ไหม <laughs> มันไม่ได้เลยจริงๆ คือแบบมันเกมมันแย่ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะฮะ คือส่วนตัวแล้วข้าพเจ้าก็ได้ไปดูรีวิวในส่วนของทาง IGN แล้วเขาก็มีเหมือนกับว่ารีวิว gameplay ให้ดูซึ่ง เออยอมรับ <laughs> ไม่ไหวจริงๆนะฮะคือถ้าเทียบกับเกมเกมแย่ๆที่ผ่านมานะที่ผลิตโดยเด็กหวานนะก็บอกตามตรงว่าเออแย่จริง <laughs> นะขณะที่เขาทำรีวิวอะไรเงี้ยยังมีบางส่วนที่แบบโอ้โหเกมกระตุกมากๆ แล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะคือ gameplay แนว Open World มันจะดูแบบ มันดูธรรมดามากอะมันดูแบบ แย่อะไรเงี้ยคือในแง่ของ gameplay มันดูไม่หนักแน่นเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ way ของการต่อสู้เอย way ของการ stealth way ของการใช้ท่า skill ต่างๆ อะไรเงี้ยมันไม่โอเคอ่ะมันดูลวกๆอ่ะดูลวกๆดูหย่อแยะอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ IGN เขารีวิวออกมา ถึงแม้ว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า IGN นั้นเป็นอีกหนึ่งพันธมิตรของเด็กหวานนะฮะ แต่ช่วงที่ผ่านมานั้นวีรกรรมของเด็กหวานนั้นมันทำให้บริษัทใดๆก็ตามที่เคยกระชับมิตรกับเด็กหวานนั้นทำการหนีเลยจ้ะฮัลโหลแม้กระทั่ง IGN เองก็ woke ไม่ไหวเหมือนกันนะ เลยให้ไป 5 คะแนน <laughs> 5 เต็ม 10 นะ ก็คือระดับ mediocre นั่นเอง หมายถึงว่าอะไร คือแบบล่อแร่ค่อนข้างล่อแร่คือแบบเกือบกำลังจะแย่อยู่แล้วอะไรเงี้ย เหมือนกับว่ารีวิวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็บอกว่า gameplay แบบค่อนข้างหลงยุค แล้วก็ กราฟิกไม่ค่อยโอเค ซึ่งก็จริง ดูแล้วแบบมันยังขัดเกลาไม่ดีอะอะไรหลายๆอย่างเงี้ย รวมถึง อาการกระตุกอะไรต่างๆเงี้ย stuttering issue เงี้ยกระตุกจริง เพราะว่าตอน IGN รีวิวภาพก็กระตุกเหมือนกัน แล้วก็ poor FPS นะ ก็คือได้ frame rate ที่ต่ำมาก frame rate ที่ค่อนข้างต่ำก็คือ ถึงแม้ว่าตอนเราดูรีวิวเนี่ย ภาพมันลื่นก็จริง แต่มันจะมีบางฉากที่ชัดได้เลยว่าแบบพอเข้า cutscene บางอย่างอะไรเงี้ยก็จะกระตุกพอสมควร ต่อให้ใช้ PC ระดับ High End แล้วคือแบบ top tier แล้วนะ คือแบบอัปเกรดแบบอย่างดี ก็ยังเป็นอยู่คือแบบ optimize ไม่ดีเองฮัลโหลด้วยกันนะ หลายๆคนที่ซื้อเกมนี้ก็ให้ประเด็นกับราคาที่ค่อนข้างแบบ สูงเกินไปนะ steep เลยอ่ะก็คือหมายความว่าแบบเป็นยอดแบบเป็นชันเลยคือแบบแพงเกินไม่สมราคาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าราคาเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับคำว่า 50 เหรียญเลย เพราะว่าเท่าที่เล่นเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบเป็นเกมค่ายเล็กๆอ่ะเขาเล่นจนแบบ ระดับหนึ่งด้วย gameplay ที่มันแบบหล่อแหล่หล่อแหล่อะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างเนื้อเรื่องไม่อินเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าแบบไม่สมราคา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำอธิบายของตัวเกมนะเผื่อใครที่ยังไม่ทราบนะเขาก็บอกว่า คุณคือฮารุน่าฮารุน่าคือตัวเอกนะฮะตัวเอกคือคนนี้ อันนี้ภาพมันจะเป็นตอนเด็กนะเออประมาณนั้น อันนี้ คือจะบอกว่าจริง ๆ แล้วตัวละครที่ชื่อฮารุน่าเนี่ยเขาก็มีประเด็นมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือนักแสดงโมเดลเนี่ยที่เอามาเป็นตัวเอกอะ่ะบอกตามตรงว่าตัวจริงอ่ะสวยมากนะตัวจริงสวยมากแบบหน้าผิวผิวสีน้ำผึ้งแบบแทนน้ำผึ้งเป็นนางแบบอะไรเงี้ยสวยมากแต่ว่าพอเอามาเป็นตัวละครในเกมปุ๊บทำให้ความสวยลดลงไปเลยตามสไตล์ความหลากหลายฮัลโหลคุณได้รับบทเป็นฮารุน่าหญิงสาวที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถที่สามารถเดินทางไปยังมิติพิศวงได้ด้วยตัวของคุณเองนะมิตินั้นเรารู้เพียงแค่ว่าชื่อ The Fold ภารกิจของเธอคือการออกตามหาความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ถูกซ่อนอยู่ฮารุน่าต้องเรียนรู้ที่จะฝึกฝนใช้พลังอันนี้ที่มันเชื่อมต่อกับมิติ The Fold ทำให้เธอสามารถส่งผ่านพลังของเธอไปยังโลกแห่งความเป็นจริงได้ก็คือโลกของเรานะฮะประมาณนั้น ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครได้ดูตัวอย่าง gameplay แล้วเนี่ยฮารุน่าคือมีความสามารถหลายอย่างเลยนะอย่างเช่นล่องหนหายตัวไปควบคุมศัตรูได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ท่า Force ต่างๆอะไรเงี้ยเหมือน Star Wars เลย ถ้าจุดเด่นจริงๆของเกมนี้ก็คือการที่ตัวเอกเนี่ยฮารุน่าเนี่ยสามารถควบคุมจิตใจศัตรูนะแล้วก็ให้ศัตรูตีกันเองได้ ก็คือแบบเราบังคับด้วยมือเลยก็คือ พูดง่ายๆว่าเราเข้าไปสิงสู่ศัตรูแล้วเราก็พาศัตรูคนหนึ่งไปเดินยิงอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็ยิงตัวนู้นอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งก็อะไรได้ทุบคนนี้แทนนะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปยุ่งได้ด้วยซ้ำไปนะแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมแม้แต่ระบบ combat ของเกมเนี้ยตัวเอกเองอ่ะคือแบบไม่ได้เรื่องเลยจริงๆนะเท่าที่ดูคือแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว เข้าใจแล้วทำไมคนด่าเยอะ อันนี้เขาก็อธิบายต่อนะ ซึ่งพลังของเธอนั้น เธอไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นกำลังถูกติดตามโดย กลุ่มองค์กรนักล่ากลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า The Ascendant ใครที่จะได้ใช้พลังแห่ง The Fold เนี่ยเพื่อเปลี่ยนแปลงเส้นทางของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นะฮะนี่คือคำอธิบายคร่าวๆเพื่อง่ายๆว่าตัวเอกของเราได้พลังจากอีกมิติหนึ่งนะฮะเพื่อที่เอามาใช้ต่อสู้แล้วก็ ช่วยโลกใบนี้ไว้ นะฮะประมาณนั้นนี่คือคอนเซปต์คร่าวๆนะฮะแต่บอกตามตรงว่าไม่รอดฮะ <laughs> ด่าเละเลย เพราะว่าคือพูดง่ายๆว่าสาเหตุที่รู้ว่าเกมนี้มีเด็กหวานอยู่เบื้องหลังนะ เพราะว่าจะมีช่องต่างประเทศช่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้ดูอยู่เป็นประจำนะฮะเขาก็มีการเปิดเผยขึ้นมาว่ามีเกมเมอร์บางรายเนี่ยเขาไปค้นพบว่าเกมนี้ได้รับการดูแลในส่วนของพวกสคริปต์พวกบทต่างๆเนี่ยโดย Sweet Baby Inc นั่นเองนะครับเดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตพาไปดูช่องที่ว่ากันนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือ channel ที่ข้าพเจ้าดูประจำแล้วไปเจอข่าวนี้พอดีนะอันนี้ช่องของ พี่เรฟนะฮะเรฟเซเดสึกช่องต่างประเทศที่เขาจะเอาข่าวต่างประเทศอย่างเงี้ยมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นข่าววงการเกมทั้งนั้น ซึ่งพี่เลฟคนนี้เขาก็ติดตามข่าวในส่วนของเด็กหวานอยู่เหมือนกันเหมือนเราเลย <laughs> นะฮะซึ่งก็ได้ข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจมาก ซึ่งเขาก็พยายามชี้ว่าเนี่ย unknown 9 awakening เนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาบทโดย 2 คนนี้นะฮะ นี่คือเดวิดเบดาร์ดนะฮะซึ่งเป็น brand content manager ของฝั่ง Reflector Entertainment ก็คือฝั่งผู้พัฒนานี่แหละ กับนี่เลยฮะ โจทย์ของเรา kim belair นะฮะ Story Architect จาก Sweet Baby Inc นั่นเองนะฮะ ถ้าเห็นตัวเล็กๆ ตรงนี้นะฮะ ก็คือพอค้นพบตรงนี้ปุ๊บ อ้าว เกมนี้ woke จริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้เขายังไม่ได้ค้นพบว่าเกมนี้มีเด็กหวานเนี่ยอยู่เบื้องหลังของการเขียนบท หรือไปปรับแต่งอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตอนแรกอ่ะเขาก็ให้ข้อสังเกตว่าทำไมตัวละคร หน้าตัวละครของตัวเอกเนี่ยหน้าตาดูแบบ ไม่สวยเลยแบบแย่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่หลายๆเคสที่ผ่านมานะอย่างเช่น Star Wars Outlaw อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง <laughs> นี่คือแบบชัดมาก <laughs> ชัดจัดๆเลยคือแบบว่าหน้าตัวละครคือแบบไปแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยคือด้วยกราฟิกที่ ไม่ได้รับการขัดเกลาที่ดีพอนะฮะมันก็เลยทำให้ อะไรหลาย ๆ อย่างพังหมดเลยนะฮะเออคือ gameplay ว่าพังแล้วกราฟิกก็พังเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ performance เกมก็ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะแต่จริง ๆ แล้วเกมนี้มันส่อแววตั้งแต่เปิดตัวใหม่ ๆ แล้วเพราะเนื่องจากว่า พอช่วงของการ pre-order ปุ๊บเท่านั้นแหละ โอ้โห เห็นยอด pre-order แล้วคือแบบซึ้งมาก <laughs> น้ำตาแทบไหลเลยทีเดียว เพราะว่าเนี่ยฮะนี่คือยอดสั่งซื้อนะ ยอด pre-order นะฮะ จากทั้งหมด 46 ออเดอร์ cancel ไปแล้ว 12 เพราะฉะนั้น pre-order ในเวลานั้นจะมีอยู่แค่ 34 Pre-order เท่านั้นจากทั้งหมด 800 store เอาสิ <laughs> แล้วเขาก็ยังมีคอมเมนต์อีกว่าเนี่ย เกมนี้จะแย่ยิ่งกว่า Dustborn ไหม คือจะบอกว่าในแต่ละเกมที่ผ่านมามันมีความแย่ที่บอกได้เลยว่า เออแย่จริงนะมันก็จะมีจุดที่แต่ละเกมอ่ะมันแย่ไม่เหมือนกันนะฮะเกมใดๆก็ตามที่ได้รับการดูแลโดยเด็กหวานเนี่ยบอกตามตรงว่าแต่ละเกมเนี่ยมันจะมีความแย่ไม่เหมือนกันนะฮะกลายเป็นว่าเกมนี้ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่านะก็คือกลายเป็นเกมคว่ำไปเลยทีเดียวนะฮะประมาณนั้นเผื่อใครไม่รู้นะฮะคือจะบอกว่าในวันที่พี่เลฟคนนี้เขาทำข่าวนะก็คือในเวลานั้นนี่คือยอด peak ยอด peak ที่คนกำลังเล่นอยู่ตอนณเวลานั้นนะก็คือ 257 คนนะฮะโอ้โหโคตร โคตรต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนะฮะคือข่าวที่ข้าพเจ้าอ่านเนี่ยอันนี้คือเยอะแล้วนะเยอะกว่าอันนี้อีกนะคือเยอะแล้วก็คือหลักอยู่หลัก200อยู่เลยอ่ะยังไม่ขึ้น300ด้วยซ้ำคือมันเป็นอะไรที่แย่มากๆนะเวลาแบบเกม Triple A สักเกมหนึ่งแล้วยอดคนเล่นน่ะยังไม่แตะหลักพันด้วยซ้ำอ่ะคือแบบนิดเดียวเองอ่ะคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบควรพิจารณาได้แล้วว่าคุณยังอยากทำงานกับเด็กหวานอยู่หรือไม่นะฮะประมาณนั้นนี่คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมบริษัทองค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยเริ่มที่จะตัดหางเด็กหวานแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วคือเองทำเกม <laughs> เราพังไปหลายเกมแล้วนะฮัลโหลอย่าอีกเลยไม่ไหวแล้วขอร้องเข็ดแล้วเข็ดแล้วอะไรเงี้ยคือทางที่เหล่าเกมเมอร์เองเขาก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกว่าแบบอย่าไปยุ่งกับเด็กหวานฮัลโหลไม่งั้นเองจะมีอันเป็นไป ซึ่งก็จริง ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าแผนการทำลายวงการเกมของเด็กหวานนั้นกำลังจะประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ น่ากลัวมากนะบวกกับครั้งหนึ่งที่มี conference ที่ CEO kim belair เนี่ยที่เป็นเจ้าของเด็กหวานเนี่ยขึ้นมากล่าวปราศรัย ในงาน conference งานหนึ่งที่มันเกี่ยวกับงานของเกม developer อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเขาเหมือนกับ พูดว่าตัวเองอ่ะถูกจู่โจมโดยเหล่าเกมเมอร์ที่ไม่ยอมรับความหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคุณพี่ทำพังเองนะฮัลโหลด้วยกัน นะฮะประมาณนั้นคือมันอะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะคือพูดง่ายๆว่าณเวลานั้น CEO คิมนี่คือแบบโอ้โห พยายามบัฟตัวเองสุดฤทธิ์นะเพื่อให้ตัวเองแบบดูน่าสงสารที่สุดในวงการเกมอย่างเงี้ยซึ่งจริง ๆ แล้วมันคือพยายามใส่ร้ายแหละพยายามใส่ร้ายเกมเมอร์ว่าแบบเกมเมอร์ไม่ใช่คนที่สนับสนุนความหลากหลาย ไม่สนับสนุนความเท่าเทียมอะไรเงี้ยแต่จริง ๆ แล้วพยายามแบบ เรียกคะแนนสงสารอ่ะเพื่อให้คนแบบหันมามอง CEO คิมในทางที่ ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้เกมเมอร์รู้อยู่แล้วฮัลโหลอันนี้ก็จะมีอีกสำนักข่าวหนึ่งนะก็คือสำนักข่าว The Gamer นะซึ่งข้าพเจ้าอันนี้ยังไม่ได้ลองไปอ่านแต่อันนี้ทางพี่เลฟเขาเอามาทำข่าวให้เลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านแล้วกันเนาะอันนี้เขาก็จะบอกว่าunknown 9 awakening เนี่ยโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมด 13 chapter ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะบาง chapter เนี่ยส่วนใหญ่อ่ะมันจะอยู่ใน อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าMorning Star ถ้าเราเล่นในโหมด normal เนี่ย เราจะสามารถจบเกมได้ภายใน 10-11 ชั่วโมง มันก็สอดคล้องกับก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าเนี่ย เกมเนี้ยมันเล็ก เกมนี้มันเล็กไปที่จะเอาราคา 50 เหรียญเนี่ย คือมันไม่สมราคาไง เพราะว่าเขามองว่า 10-11 ชั่วโมงเนี่ย มันเป็นเกมที่ค่อนข้างสั้น มันค่อนข้างสั้นไปหน่อย ถ้าสำหรับเกมฟอร์มยักษ์แบบเนี้ย เกม Triple A เลยนะ แล้วประเด็นคือเอาซีรีส์ Unknown 9 เนี่ยมาใช้ด้วยนะ ซึ่งมันเป็นซีรีส์ที่สำหรับทางต่างประเทศน่ะมันคือซีรีส์ที่ค่อนข้างแบบยิ่งใหญ่มาก มันมีหลายสื่อหลายรูปแบบอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับในส่วนของซีรีส์นี้ อันนี้คือสิ่งที่ฮากว่า <laughs> ตอนที่พระเจ้าอ่านข่าวนะที่เขาบอกว่าสามารถรับเกมนี้ได้แบบฟรีๆจากการซื้อผลิตภัณฑ์ของ AMD นะก็คือการ์ดจอค่าย AMD นั่นแหละค่ายแดงนะอย่างที่เรารู้จักกัน ซึ่งคนนี้เขาบอกว่าเกมนี้ สามารถไป redeem code ได้จากการซื้อการ์ดจอ AMD นะฮะ ซึ่งจะบอกว่าต่อให้เกมมันฟรีขนาดนี้ ไม่มีใครเลือกเลย ก็ไม่มีใครอยากเลือกเกมนี้ด้วยซ้ำคือแบบเอาซะแล้วเดี๋ยวก่อน <laughs> หนักกว่าเดิมอีกฮัลโหล อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์จากเกมเมอร์ที่ข้าพเจ้าเล่าในข่าวก่อนหน้านี้ก็คือประโยคเดียวกันเป๊ะเลย ก็จะมีเพิ่มเติมนะที่เราบอกว่าเนี่ยใช้ได้เกมนี้ฟรีๆจากการซื้อการ์ดจอ AMD มา อันนี้เขาจะพูดต่อว่าระบบ combat เหมือนเกมสมัยปี 2005 นะฮะ แล้วก็การแสดงความรู้สึกของใบหน้าเนี่ยไม่ค่อยโอเคเลยนะ ไม่ดีเลยไม่มีเลยนะ ก็คือพูดง่ายๆว่า หน้าตายนั่นเอง หน้าแข็งทื่ออะไรเงี้ย ก็คือแสดงอารมณ์ไม่เป็นธรรมชาตินะ อารมณ์มันจะเหมือนคล้ายๆกับตอน Mass Effect Andromeda มาใหม่ๆนะ ตอนนั้นคือแบบทุกคนแบบหน้าแบบไร้ชีวิตชีวามาก หน้าแข็งทื่อ หน้าตายมากนะฮะประมาณนั้น เนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยตานี่คือแบบจ้องเขม็งแบบตรงแนวอย่างเดียวแบบโอ้โหทำให้รู้สึกแบบเหมือนโดนจ้องอ่ะ โดนจ้องเรารู้สึกไง ไม่สบายใจใช่ไหมนั่นแหละที่เขาพูดถึงเนี่ยระบบ combat แย่เกินทนนะหลบแล้วตีหลบแล้วตีอย่างเดียวเลยนะ ก็คือพูดง่ายๆว่าใช้หลักการแบบแนว Souls นะ ก็คือต้องหลบก่อนแล้วก็ตีหลบก่อนแล้วก็ตีอะไรอย่างเงี้ยระบบ stealth คือทำดีนะดีที่สุดละดีที่สุดของเกมละระบบ stealth อะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยเขาเล่นไปแค่ 1.1 ชั่วโมงเองอ่ะแล้วเขารู้เลยว่าแบบมันแย่ขนาดไหนเนี่ยนี่คือหน้าตัวจริงของโมเดลนักแสดงที่เอามาเป็นตัวเอกนะมาเป็น mocap ให้เป็นตัวเอกนะฮะก็ชื่ออัญญาชาโลตรานะซึ่งอันเนี้ยเขาก็มันกับมีการสัมภาษณ์ตัวนักแสดงเนี่ยว่าถ้าให้พูดถึงเกม Unknown 9 เนี่ยจุดเด่นคืออะไร ซึ่ง ถ้าเราดูคลิปเนี่ยบอกตามตรงว่าเขาตอบไม่ได้เลย <laughs> คืออ้ำอึ้งนานมากนะอ้ำอึ้งแบบนานจริงๆ ซึ่งเขาพยายามพูดถึงเรื่องของ diversity พูดถึงความหลากหลายในเกม Unknown 9 นะ ซึ่งตัวนักแสดงเองเนี่ย อ้ำอึ้งที่จะตอบนะ เพราะว่ามันแทบจะตอบไม่ได้เลย เพราะว่าไม่สามารถดึงจุดเด่นของความหลากหลายในเกมนี้ได้เลยนะครับคือดึงยากมากๆนะ คือคิดดูแล้วกันว่าแม้แต่ตัวนักแสดงเองเนี่ยที่อยู่ในร่วมโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเกมนี้มันมีอะไรที่เป็นจุดเด่นเกี่ยวกับความหลากหลายบ้างอย่างเงี้ยแล้วเรา จะรู้ไหม <laughs> ฮัลโหลหนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างนิดนึง
Hopefully feel empowered by this character who is so grounded, so inspired by like things that are outside of herself, bigger than her. And I don't think I've ever seen that connection to a game as diverse as this, with that many voices and you know, that kind of, you know, that exploration.
เนี่ยคือบอกตามตรงว่า ไม่รู้เรื่อง <laughs> คืองงอ่ะคือด้วยความที่ว่า แม้แต่ตัวนักแสดงเองยังพูดอ้ำอึ้งแบบนี้บอกตามตรงว่า ไปไม่ถูกเหมือนกันคือไม่รู้จะแปลยังไงดีคือเหมือนกับเขาพยายามหาเหตุผลว่า ไอความหลากหลายในเกมเนี้ยมันมีอะไรที่แบบสามารถ เป็นจุดเด่นได้บ้างอะไรเงี้ยคือไม่สามารถตอบได้แบบชัดเจนแบบชัดถ้อยชัดคำเลยคือเหมือนกับว่าเขาพยายามนึกแล้วนึกอีกอะแต่มันนึกไม่ค่อยออกอะโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปในวันนี้นะเดี๋ยวข้าพเจ้าขออนุญาตไปดูหน้า Official ของ unknown 9 ก่อนเผื่อใครยังไม่ทราบนะฮะอย่างที่บอกคือเกมเนี้ย unknown 9 awakening เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเกมส่วนหนึ่งในจักรวาลซีรีส์ unknown 9 นะฮะคือมันจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยในโลกต่างมิตินะคือจะเรียกว่าอิเซไคได้ไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าตัวเอกคือสามารถเดินทางไปยังโลกอีกมิติคู่ขนานหนึ่งได้แบบโดยบังเอิญอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ได้มีแค่ตัวเกมอย่างเดียว มันมีเป็นแบบเนี่ยมันมีหลายสื่อมากก็คือตัวเกมก็คือภาค Awakening ตัว comic นะฮะตัวหนังสือการ์ตูนก็จะเป็นภาค Torment นะฮะตัวที่เป็นพอดแคสต์ก็จะเป็นภาค Out of Sight นะแล้วก็จะเป็นภาค Novel ก็คือภาคนวนิยายเนี่ยก็จะเป็น Genesis นะฮะแต่เชื่อว่าฐานแฟนๆของ Unknown 9 เนี่ยจริงๆก็คือมีระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่มาตกมาตายตอนเวอร์ชันเกมนี่ไง นะฮะคือไปเลยเรียบร้อย จบกันซีรีส์นี้นะฮะก็คือตัวซีรีส์อ่ะเขาไม่ผิดหรอกแต่ที่ผิดอ่ะ คือเอาเด็กหวานมาทำงานด้วยนี่แหละฮัลโหลด้วยกันนะก็เลยกลายเป็นแบบความบาดครั้งยิ่งใหญ่ในวงการเกมนะฮะประมาณนั้นคือ ในเวลานี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าวีรกรรมเด็กหวานตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มชัดเจนมากขนาดไหนแล้วแต่ละคนก็เริ่มตาสว่างกันแล้วว่าเด็กหวานน่ะมันทำลายวงการเกมจริงๆนะสิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็จะถามว่าไม่สนับสนุนเกมที่เป็นค่ายเด็กหวานเลยได้ไหมอันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณผู้ชมแล้วนะแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่อะถ้าที่เคยอ่านคอมเมนต์ที่ผ่านมานะทุกคนบอกตรงกันว่า เราไม่เอาเด็กหวาน นะฮะประมาณนั้นก็เข้าใจได้แต่อย่างว่าแหละคือที่ผ่านมาอย่างอะไรนะ Spider-Man 2 God of War อะไรเงี้ย Alan Wake 2อ่ะมันดันไปเกมที่ดีไงมันดันเป็นเกมที่สนุกไงแต่เราดันเพิ่งมารู้ว่าเด็กหวานเนี่ยแหละดูแลบทดูแลอะไรอย่างงี้ด้วยไงมันก็เลยแบบปล่อยผ่านไป <laughs> นะเราไม่เอากลับมาคิดแล้วเรากลับมาสู่ปัจจุบันแล้วกันว่าในเวลานี้เด็กหวานทำวีรกรรมให้กับวงการเกมอย่างไรบ้างนะยังไงเราก็ต้องคอยติดตามข่าวกันต่อไปนะว่าวีรกรรมของเด็กหวานนั้นจะมีอีกหรือเปล่านะถึงแม้ว่าช่อง YouTube รายงานข่าวหลายๆค่ายเนี่ยอาจจะมองว่าไอเรื่องเด็กหวานอะมันจบไปแล้วนะแต่จริงๆมันยังไม่จบหรอกมันยังหลบซ่อนอยู่ในเงาอยู่คอยทำร้ายวงการเกมไปเรื่อยๆนะเราในฐานะเกมเมอร์นั้นเราก็ต้องคอยติดตามข่าวสารวงการเกมต่อไปอย่างเหนียวแน่นนะถึงแม้ว่าส่วนใหญ่ในเวลานี้อาจจะยังไม่มีข่าวเด็กหวานเล็ดลอดออกมาแต่พอเกม unknown 9 Awakening ปล่อยออกมาปุ๊บรู้เลยว่าเด็กหวานเนี่ยทำพิษแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวเด็กหวานกลับมาบูมอีกครั้งเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวถ้ายังไงก็ขออนุญาตจบข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ยังไงข้าพเจ้าก็อยากให้กำลังใจในส่วนของค่ายเกม Developer นะฮะให้ตาสว่างได้แล้วนะฮะเราไม่เอาเด็กหวานแล้วนะฮะณเวลานี้หวังว่าเกม Developer เหล่านั้นที่ตาสว่างแล้วไม่เอาเด็กหวานแล้วนั้นจะสามารถผ่านช่วงวิกฤตอันเลวร้ายในช่วงของสงคราม woke นี้ ไปได้ด้วยดีนะฮะยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะที่ติดตามข่าวกับทาง channel เรานะฮะยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมจากใจจริงเลยนะฮะก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอย่างไรเดี๋ยวเราจะเอามารายงานอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าข้าพเจ้ารายงานข่าวผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะใครมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติม หรืออยากระบายกับเด็กหวานเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้อย่างเต็มที่แต่ต้องอยู่ในภายใต้กฎของชุมชนแล้วก็ด้วยความสุภาพด้วยนะฮะเรารู้ว่าทุกคนเนี้ย เดือดปุดๆเลยทีเดียวนะฮะโอเคก็สำหรับวันนี้โจ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในข่าวต่อไปสวัสดีครับ